แคลนน้ำสำหรับการผลิตน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคเจ็ดสาขาและการประปาของอปทรวมสามสิบแห่งและจังหวัดตราดโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองแอ่งและอ่างเก็บน้ำคลองสตอ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเกษตรกรที่รัก การเลี้ยงสัตว์ วันนี้เป็นวันที่
การเตรียมความพร้อมการบริหารจัดการน้ำการจัดทำร่างแผนปฏิบัติการภายใต้แผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็อีก ไม่กี่วันนะครับก็จะสิ้นปีแล้ว
อยู่ระหว่างดำเนินการพร้อมให้หน่วยงานทำตามมาตรการรองรับสถานการณ์ความเสี่ยงขาดแคลนน้ำและแผนการจัดสรรน้ำในช่วงหน้าแล้งปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสี่ด้วย
นะครับสำหรับปี หกสาม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัน ที่เป็นวันแห่งความหวังของพี่น้องเกษตรกรหลายๆคน หรือว่า พี่น้อง ชาวรากหญ้า
พันยันเพียรรายงาน
นะครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็คงจะรู้ผลกันนะครับ
ทยอยกลับเข้าฝั่งจอดท่าเทียบเรือประมงและขนถ่ายสินค้าสัตว์น้ำส่งแพปลา
ก็หลายๆท่านคงจะ ไปเสาะแสวงหา
หลังมีประกาศเตือนคลื่นลมแรงในอ่าวไทย
นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผม สำหรับใครที่โชคดีวันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับผม
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณท่าเทียบเรือประมงสงขลาชาวประมงได้ทยอยนำเรือประมงกลับเข้าฝั่งจอดเทียบท่าเพื่อขนถ่ายสินค้าสัตว์น้ำที่จับมาได้ส่งให้กับแพปลาก่อนที่จะนำเรือเข้าจอดท่า
อ่าวันนี้ ผมได้ เข้ามาอัปเดตนะครับ
หลังจากที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกได้แจ้งเตือน
ลูกเป็ดบาบารี่ เป็นอีพี ที่สอง
ทำให้เรือประมงไม่กล้าเสี่ยงว่าถูกคลื่นซัดเรือจมขณะเดียวกันสมาคมประมงสงขลาเองมีความห่วงใยพี่น้องชาวประมงหลังจากที่มีการแจ้งเตือนได้วิทยุขอให้เรือประมงที่ทำการประมงบริเวณอ่าวไทยนำเรือประมงกลับเข้าฝั่งเพื่อความปลอดภัยเนื่องจากคลื่นลมในอ่าวไทยตอนล่างจะมีกำลังแรงในช่วงวันที่
นะครับหลังจากที่ ได้ทำอีพีแรกไป นะครับ สามวันที่เอาลูกเป็ดมาลง ตอนนี้ก็ผ่านไป นะฮะผ่านไป
สิบหกถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้สุทธิดาพฤกษ์อุดมสวทสงขลา
แปดเก้า วันแล้วนะครับ
กบขแนะทบทวนแผนการลงทุนเป็นประจำทุกปีเพื่อเลือกแผนการลงทุนที่เหมาะสมกับตนเองสร้างโอกาสรับผลตอบแทนที่มากกว่า
ซึ่ง ลูกเป็ดที่ผมนำมาลงก็ ไม่มีการสูญเสียเกิดขึ้นแล้ว นะครับ หลังจากนี้ก็คงจะต้อง
นางศรีกัญญายาทิพย์เลขาธิการคณะกรรมการกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข
ให้อาหารไปเรื่อยๆ จน หนึ่งเดือน ถึงจะทำวัคซีน
แนะนำสมาชิกทบทวนแผนการลงทุนที่ตนนำส่งลงทุนอย่างระมัดระวังอีกครั้ง
รอบที่สอง นะครับ ผมก็ยังใช้ถาดอาหาร แบบเดิมนะครับเป็นฝา
ซึ่งจะช่วยให้สมาชิกสามารถเลือกแผนการลงทุนที่เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้โดยในกรณีที่รับความเสี่ยงได้ปานกลาง
แล้วก็ มีการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรื่องของ ฐานที่วางน้ำ นะครับสำหรับลูกเป็ด
อาจพิจารณาลงทุนในแผนหลัก
เพื่อกันไม่ให้พื้นแฉะนะครับ
แผนผสมที่พอดี
นี่ครับ
หรือการจัดสัดส่วนลงทุนด้วยตนเองที่มีส่วนผสมของแผนตราสารทุนไทย
ผมให้ดูนะครับ เป็นตะกร้าผลไม้เก่านะครับ
กรณีที่รับความเสี่ยงได้น้อย
ก็
อาจเลือกแผนตลาดเงินหรือแผนตราสารหนี้เป็นต้น
นำมาแกะออกแล้วก็วาง แต่ก่อนที่จะวางนะครับผมใช้เป็น
สมาชิกสามารถทบทวนแผนการลงทุนได้ด้วยการทำแบบประเมินความเสี่ยงเช่นดูประเมินความเสี่ยง
ไม้รองพื้น ให้มันสูงขึ้น นะครับเพื่อจะได้
ไลน์ จี พี เอส Application เพื่อทราบถึงระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้และแผนการลงทุนที่เหมาะสม
ยกพื้นลอย นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่าโอเค มีให้ดูใกล้ๆนะครับผม
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ จี พี เอส Contact Center
เพื่อยกให้พื้นลอยขึ้นนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า
ก็
เฟซบุ๊กกบข
น่าจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของพื้นแฉะได้นะครับสำหรับลูกเป็ด
ไลน์ จี พี เอส Community
เพราะว่าผมดูแล้ว
ค้านในสภาผู้แทนราษฎรเตรียมนัดพรรคร่วมฝ่ายค้าน
บริเวณหน้าท้อง ของลูกเป็ดนะครับ เขาจะ
ทบทวนการเลือกเลขาการสมานฉันท์
เปียกแฉะนะครับ ผมดูแล้วเขาไม่ค่อยสบายตัว ผมก็เลยคิดว่าน่าจะหาวิธียกขึ้นดีกว่า
ยืนยันไม่ใช่
ก็เลยลองทำดูวันนี้เป็นแรกนะครับ ที่ลองทำดู นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมได้ ซื้อยานะครับ ยาเอ่อ กันนะครับกันกระเพาะ กันกระเพาะอักเสบ นะครับของเป็ดนะครับสำหรับเพื่อนๆเกษตรกรท่านไหนที่ มีความรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ผม ตัวนี้ครับ นะฮะเป็นยา รักษา นะฮะเป็นยารักษา สัตว์ปีก นะครับ สรรพคุณ นะครับเกี่ยวกับโรคกระเพาะ ระบบอาหารนะครับ วิธีการให้การใช้ก็คือนำผสมน้ำ นะฮะให้เป็ดกิน สี่กรัมต่อน้ำสี่ลิตร นะครับหนึ่งซองมียี่สิบห้ากรัมนะครับ กล้องเป็นมัวๆหรือเปล่า โอเค เมื่อสักครู่มาโฟกัสครับ อ๋อเดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนน้ำตรงนี้แล้วครับ นะนี่หมดแล้ว นี่ครับเป็นการขยาย พื้นที่ให้น้องเป็ดนะครับอีกหนึ่งห้อง จากตรงนู้นเป็นห้องเดิมนะครับ แล้วผมก็ขยายตรงนี้เมื่อวานทำการ ปรับพื้นแล้วก็ ปิดกระเบื้อง นะครับทำคนเดียวนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆแล้วครับผมนะฮะใครที่ สนใจหรือว่าใครที่ กำลังมองหาอาชีพเสริม นะฮะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆในการทำงานของผมนะครับนี่เป็นอ่างน้ำ นะครับ น้ำที่ผมให้ลูกเป็ดผมกินตั้งแต่แรกเลยคือเป็นน้ำประปาเลยนะครับ เป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะครับ นี่ฮะผมต่อท่อมาจากตรงนี้ เพราะว่าตอนที่ผมสร้าง ไอตัวปิดรอบๆสวนเนี่ย นะครับผมไม่ได้เจาะรูเอาไว้สำหรับน้ำบาดาลนะครับที่แทงน้ำบาดาล ผมใช้โดยการเปิดใส่ถังนี้ นะครับ ให้เต็มแล้วก็ค้างไว้ ประมาณ หนึ่งวัน นะครับ แล้วก็ให้น้องเป็ดกินแต่ผสม ผสมยา ไบโอ บี สิบสอง ด้วยนะครับ ผสมไบโอ บี สิบสอง ให้น้องเป็ดด้วยตั้งแต่เอามาเลยครับ ผมเพิ่งมาหยุดไบโอได้สองวัน นะครับให้ไปหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ วันนี้ก็จะเริ่มทยอย ผสมนะครับ เบต้าไมซินให้น้องเป็ดด้วย นะครับไปเรื่อยๆ ก็ ยังไง ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ เพื่อนๆทุกคน ที่กำลังจะหัดเลี้ยงเป็ดบาบารี่ นะครับหรือว่าใครๆที่ มีข้อแนะนำ มีข้อเสนอแนะก็แนะนำมาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวนมะนาวสายทอง ขอให้ทุกท่านโชคดี วันหวยออกนะครับ สวัสดีครับผม